สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้าเสื้อบอล เดี๋ยววันนี้จะพาไปบุกบ้านนักสะสมเสื้อบอลนะ
Okay.
เอ๊ะนี่ก็หกโมงแล้วเนี่ย เมื่อไหร่มาทีวะ อยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ยพี่เล่น พี่ใช่ป่ะเอาพี่สวัสดีครับ โอ้ มาช้าจังเนี่ยโอ้โห ไงโอ้โหนี่ไร
เจอกัน
วันนี้เอามาให้ดูเยอะไหม
เยอะอยู่นะ
เต็มบ้านเลยใช่ไหม
มันมันมาแต่มันมาไม่หมดไงมันมันได้ส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งวันนี้
จริงเหรอ บอกสรรพคุณไปบอกวันนี้เราควรติดตามไหมบอกเข้าไป
วันนี้ ถ้าคุณพลาด ผมบอกกันเลย คุณจะเสียใจ
เอาเหรอไปเลยไหม
ไปเลยไป
ไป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  โอ้โหพี่
ครับ
อันนี้เสื้อพี่เหรอเนี่ย
ก็ครับของผมนั่นแหละฮะ
โอ้กี่ตัวพี่
ที่นับตะกี้เลยนะร้อยหกสิบห้าตัวสามราวเนี่ย
อ่า ทำไมมันเยอะแยะขนาดนี้วะ
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวนั่งนั่งคุยดีกว่านั่ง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 คุยดีกว่านะเอานั่งนั่งคุยนั่งคุย
อ้าวได้ได้ได้เอาเอาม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 า มา
นั่งคุยนั่งคุย
<laughs> เอามุกนี้โอเค
โอ้ ย
โอ้มุกนี้มุกนี้ก็เอาได้ตัวนี้ไร้พ่ายสามดาวนะครับต้องบอกว่าผมว่าจริงๆเป็นแฟนท่าเรือหลายคนก็น่าจะทราบอยู่แล้วแต่หลงเสน่ห์ตัวนี้ก็เลย ประมูลมาสักหน่อยนะครับผม
คือคือตอนเนี้ยเกือบมีเกือบมีทีมทำลายไปแล้ว
ทำไมอ่ะ อ๋ออย่างถ้าใครเห็นคลิปล่าสุดที่คุณฟังไป
เออ
บี จี เขาหวังจะเป็นแชมป์ไร้พ่ายเช่นกัน
ใช่แต่ว่าทำ
ก็ยังไม่สำเร็จ
ไม่ไม่สำเร็จเออก็ไม่เป็นไรสู้ต่อไปนะเออ
อ่า ใช่ เอ้าผมมีของเขาด้วยเหรอเนี่ย
เอาเอาเขาดูโอ้โห
โอ้ยมี
นี่ได้ได้มันยังไงเนี่ย
มาจากเพจคุณสถาพรสาอาดเลยครับผม
เฮ้ยจริงเหรอตัวเนี้ยเหรอ
<laughs> ใช่ใช่
ตัวกี่บาทเนี่ยร้อยเก้าเก้าป่ะ
ไม่ไม่ใช่โอ้ยแพงได้มา
เฮ้ยแพงเหรอเท่าไหร่ ถึงห้าร้อยป่ะ
เกิน
เกินเหรอโอ้โห
เฮ้ยศูนย์เก้าเลย
สุดยอดเลย
เพจคุณอะเพจคุณอะคุณคุณจำไม่ได้ใช่ไหม
โอ้ เจ๋งเจ๋งพูดง่ายๆเอาผมถามจริงเลยตอบจากใจเลยไอ้ร้อยหกสิบห้าตัวเนี่ยนะมีเสื้อผมประมาณกี่ตัวบอกเข้าไป
ร้อยห้าสิบ
หมดเลยเหรอ
พูดเล่น
นี่ประมูลชนะไปเนี่ยนะ
<laughs> ไม่ถึงร้อยกว่าร้อยกว่าตัวร้อยกว่าตัว
เอาเอานครปฐมให้เขาดูบอกสองคนเข้าไป
อ้าวตัวนี้ไม่ต้องพูดตัวนี้เลย ถ้าคนเล่นเสื้อปีศูนย์เก้าจะรู้เลย นี่นี่นี่อาร์มอาร์มของเขาจะไม่เหมือนไม่เหมือนใครเลยนะอาร์มเขาจะเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยซึ่งผมเคยเถียงกับคุณฟังมาหลายรอบแล้ว แล้วว่าเฮ้ย
เขาบอกว่าเป็นอาร์มปลอม
อาร์มปลอม
นี่อาร์มแท้ติดจากเสื้อนะ
ใช่ คุณฟังบอกว่าพี่ถ้าพี่ล้อออกนี่มันกลายเป็นเสื้อไม่ไม่แท้เลยนะของแท้ต้องอย่างนี้นะของนครนครปฐมอ่ะ
เออ
ปิโต้ปิโต้
โยชิปินโตเหรอ
โนกุชิปิโต้
เดี๋ยวนี้ไปอยู่ไหนแล้วปินโตอ่ะอยู่ไหนแล้ว
ไม่รู้ตามหลวงพี่วัดไหนไม่รู้นะมาจากคุณนี่แหละครับถามว่าเคยใส่ไหมไม่เคยใส่เสื้อพวกนี้เสื้อเก็บ
มีเสื้อถูกใจตัวไหนที่สุดในเรานี่เอาเขาดูบอกเข้าไปบอกบอกสรรพคุณไปว่าเราเป็นยังไงบ้าง
ตัวนี้เลย ตอบตอบไม่ยากเลย เรา เราสนใจเสื้อบอลไทยปีศูนย์เก้าคือเราไปดูท่าเรือที่สนาม
อืม
แล้วเป็นตัวตัวแรกที่ซื้อแล้วติดอาร์มแล้วตามตลอดเบอร์สิบเอ็ดจิรวัฒน์มัคคลงเผอิญมันมันลอกไปหมดแล้วเนาะ
อ๋ออันนี้เป็นเวอร์ชันบอลโลกไง
อ๋อ
เฮ้ยนี่คุณเด็กท่าเรือหรือคุณเด็กเมืองทองเนี่ย
เออทำไมเมืองทองเยอะจังวะ
โอ้โหคือคือว่าไอ้เรื่องเสื้อเนี่ยเราสะสมทุกทีมใช่ไหม
อืมอืมเป็นความชอบความถูกใจนะนี่อะไรอ่ะ
นกใหญ่พิฆาตชนะ เอฟซี
เอ้ย
บอกเข้าไปด้านหลังติดเบอร์ใคร
ไบเคิลเบิร์นครับผม ลูกเล่นแพรวลาลาลา อันนี้ชัยนาทปีหนึ่งสอง
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
อันนี้คือแค่ส่วนหนึ่ง
จริงๆยังอยู่เยอะ
ผมไปดูบนบ้านไปแล้วแต่ว่าเรามีแค่นี้ก็เลยเอาดูแค่นี้
เต็มเลย มันมันเกือบจะหักเลย
ใช่แล้วผมบอกด้วยมี part เดียวผมไม่เอา part อื่นมาให้ดู
อ๋อ
เอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไร
โอ้เหลือเห็นอะไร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 
เอาตรงนี้เอาบอก
เออผมผมไม่เข้าใจว่าเห็นคุณฟังบอกว่า
หลักสองพี่หลักสอง
หลักสองเหรอ
ใช่หลักสอง
ยี่สิบบาทขึ้นไปใช่ไหม
ไม่ใช่
แล้วไม่ได้ใส่นะแต่ตัดป้ายทิ้งเฉยเลย
เอาเหรอเนี่ยตัวนี้หลักสองแล้วใต้คนหล่อด้วย เอาเอางี้กันพี่พศขายตัวห้าร้อยไหมล่ะ
ห้าร้อยโอ้ไม่ได้ว่ะ
เออ เห็นไหมล่ะ
มันมันต้องไปไกลกว่านั้น
ก็ผมบอก
ยังไม่รู้ว่ามันไม่รู้มันไกลขนาดไหนไง
เนี่ยพี่พศพศพศขายสอง
เอาเปิดเปิดเท่าไหร่
สองพัน
จริงเหรอ
ได้
ตอนนี้มีฮะมีเด็กๆเล็กๆนะลูกลูกเด็กเล็กแดงนะสนใจมาติดตามในเพจเยอะเลย
ใช่เขาสนใจพวกโรงเรียนนี่ เอ่อสวนกุหลาบตีจตุรเทพอ่ะ
อืม อ๋อไอ
อ่า
บอลจตุรมิตรพวกนั้นใช่ไหมอ๋อ
ใช่เขาสนใจเยอะมาก
อ่าใช่ใช่
บอกเข้าไป
อันนี้เหรอเอ้า
บอกเข้าไป
บี จี ศูนย์เก้าแต่อันนี้อันนี้ที่ที่สนใจคืออย่างนี้
เออ
สังเกตได้คือด้านหลังจริงๆต้องเป็นแดงเนาะ
ใช่แม่นแล้วพี่น้อง
อ่าอันนี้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 เขาทำมาผมว่ามันแปลกดีแล้วบวกกับผมยังไม่มีตัวนี้ด้วยแหละปีศูนย์เก้าตัว บี จี
ขนาดติดเบอร์ผิดสีนะแต่ผมบอกเลยถ้าเกินขายพันหนึ่งนะก็ไม่เกินสามวิ
อ่า อืม
อันนี้โปรโมทหน่อยเพิ่ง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 ไปนี่มา
โอ้โห เพิ่งไปโมมาตัวนี้เนี่ยต้องบอกกันว่าจริงๆได้มาตอนที่ลดราคาตอนงาน Sport Expo ไม่แพงเลย นะแต่เอาไปเก็บติดราวไว้เรียบร้อยเลยส่งไปให้ช่างช่างบอกพี่ เก็บทั้งตัวครับ ราคาสี่ร้อยห้าสิบบาทเฉพาะงานซ่อมนะใครเล่นเสื้อบอลไทยต้องบอกกันว่าต้องทำใจในในส่วนหนึ่งในของค่าอะไหล่ อะไหล่นี่ไม่ธรรมดาเพราะอะไรมันต้องเป็นเป็นงานที่อ่ามันเขาเรียกอะไหล่แท้ไม่ค่อยมีนะมีแต่ใกล้เคียงเนาะฟังเนาะ
ลืมไปได้เลยครับ
ของแท้ไม่ต้องไปหาละ
อาร์มยังพอหาได้แต่อะไรของแท้อะลืมได้เลยเพราะอะไรส่วนมากอ่ะเขาติดมากับเสื้อ
นะ อืม ถูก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 เดิมๆเลยมาจากโรงงานเลย
ถูกไหมแต่แต่ใช่แต่ถ้าคุณถ้าคุณอยากจะซ่อมเสื้อเนี่ยคุณต้องรับให้ได้ว่าอะไรเนี่ยคือไม่แท้
แล้ว
ใช่
แล้วราคาเรื่องด้วยบอกไว้ก่อน
ใช่
อันนี้ก็เนี่ยค่าซ่อมเนี่ยทั้งตัวสี่ร้อยนะฮะ
มิซูโน่
มิซูโน่อ่านี่เลยยุคเรียโดโอลิเวล่า
อืม
อ่าตัวนี้ตัวนี้ จำได้นะแต่ปีหนึ่งสามตัวเนี้ย
เฮ้ยพี่เสื้อท่าเรือพี่มีเวอร์ชันบอลโลกเยอะเลยนะ
ทำไมฮะ
มีแต่เบอร์
มันหลุด ผมชอบมากจิบาระตอนนั้นครับแต่จริงๆถ้างานท่าเรือจริงผมจะตามจากที่ ที่อะไรนะที่คุณไปดูน่ะ
รัฐการศรีสกุล
โอ้พี่โจ้ที่สุดยอดแล้วผมผม
อ่ะ
เอฟ ซี เขาเลย
ใครใครยังไม่ดูนะผมไม่ถ่ายเข้ามาสองสองสามคลิปแล้วนี่ลิงก์อยู่ด้านบนตัวเนี้ย แฟนบอลเชียงรายตามหา
มีพี่คนนึงเขาไปทำงานที่ที่จังหวัดเชียงรายพอดีแล้วแล้วอยู่ๆเขาช่วงนั้นน่ะเชียงรายเขาเพิ่งสร้างทีมขึ้นมาเขาขายตรงหน้าสนามตัวละไม่กี่ร้อยณเวลานั้นน่ะ
เอ้าเหรอ อืม
ก็มอเกษตรนะครับ ผมจบจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับผมก็ฉายานาคามรกตนะฮะนาคาเรเดอร์นี่ชอบมากเลย ตัวนี้ตัวนี้จะเป็นตัวที่เนี่ยนั่นตามหามาอยู่ได้ก็ได้มาจากเพจของสถาบันสะอาดถ้าใครอยากได้นะก็ติดตามนะครับเนี่ยปรัชญาสิทธิเบอร์เจ็ดยุคนั้นสุดยอดมากนะครับผม
เดี๋ยว อีกแล้วเหรอได้จากผมอีกแล้วเหรอ
เนี่ยเนี่ยสองตัวนี้ของคุณหมดเลย
โอ้โห
อ่ะถ้าใครตามหาอยู่นี่นะติดตามเลยนะติดตามเลยนะช่องคนบ้าเสื้อบอลเนี่ยคุณจะคุณจะหมดเหมือนผมเนี่ยแหละ
ผมผมผมถามคำถามหนึ่งได้ไหม
ว่า
เออ พี่โดนเมียเมียบ่นไหมครับ
มีบ้าง
มีบ้าง
ถ้าเหลือสองตัวนี้เป็นเสื้อปีที่ตกชั้นนะครับเป็นปีปีที่เราดูมาเป็นปีหนึ่งสองนะครับสวยดีนะตัวนี้ก็เพิ่งเพิ่งได้ความรู้จากฟังเมื่อกี้แล้วซ้ำไปพอดีเพิ่งดูไอ้ล่าสุดอะที่เป็นฟังพูดถึงเรื่องผ้าสเปนเด็กอะ
อืม
ฟังก็บอกว่าพี่ปีหนึ่งสองเป็นผ้าเป็นผ้าสเปนเด็ก
มีผ้าผ้าจะเป็นเด็กท่าเรือ
แต่แต่แต่คงไม่ใช่สองตัวนี้นะฮะ
อืม อันนี้เก็บอันนี้
น่าจะเป็นเกรดแฟนบอลธรรมดา
เป็น ใช่นักเตะก็ใส่ตัวเนี้ย
เหรอ
อืม น้อยไอปีถ้าใช่น้อยผมจับมาประมาณไม่เกินสี่ห้าตัว
ไม่ค่อยเห็นนะ อืมอืมอืมโตัวเบอร์เนี่ยก็ได้เนฟาวิโน่เนี่ยเบอร์สามแปดได้มาจากเพจสถาพรสะอาดนี่แหละฮะ
อีกแล้วเหรอ
อีกแล้วตัวเนี้ย
เฮ้ย
พันกว่าบาทนี่สาเหตุของการแขวนเสื้อติดกัน
อ่าบอกเข้าไปพี่บอกเขา
เนี่ยตัวเนี่ยเนี่ยอาการนี่เลยเนี่ยจะเป็นอย่างนี้เลยฮะเนี่ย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 นี่คือนี่คืออาการของเสื้อที่มันแขวนติดกันตลอดนะฮะแล้วแล้วแล้ววิธีแก้ฮะต้องอาจจะต้องแขวนนะนะแล้วก็ใส่ไอ้ไอ้ถุงคลุมเสื้อนะ
อ่า นี่แหละ บอกเข้าไปพี่ เราต้องคอยมาทำมีความรูปๆอย่างนี้ถ้าเราแขวนเนี่ยบอกพี่เออพี่บอกเข้าไปนี่
อ๋อเราต้องเหมือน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 ทำให้มันแบบว่ามีช่องว่างอะนะอย่าให้เสื้อมันติดกัน
เออมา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 ทำทุกวันถ้าเราแขวนในราวเนี่ยเราทำทุกวัน
อืมนะมันมีโอกาสที่ติดกันตลอดแหละเสื้อไม่ต้องห่วง
อันนี้ราชนาวีเกรดนักเกรดนักเตะสุวินันท์นนทีป่ะ
อ่า ใช่สุริยันนนทีเบอร์สิบเอ็ดตอนนั้นยืนคู่กับสมเจตสัตบุตรใส่เบอร์เก้าจำได้ได้เอ้ยได้มาจากคุณเหมือนกันตัวนี้
อืม จริงเหรอ
จริงผมผมมีสองตัวแต่ตัวอีกตัวหนึ่งผมซื้อมาจากช็อปไอ้ตรงไอ้มาวินอะ
เนี่ยถ้าเป็นเกรดนักเตะอะเป็นผ้าเป็นแบบนี้ เนี่ยเกรดนักเตะผ้าจะเป็นผ้าคล้ายๆแบบผ้ามีตะข่ายรูๆอย่างนี้
คน
คนบ้า
บ้า
เสื้อบอล
เสื้อบอลเย้
เย้
โอ้ยนะ
นะ
ถือว่าเยอะอยู่นะโอ
ก็
้
ก็ขนาดเจ้าตัวเองยังอึ้งเลย
อ่ะฝากอะไรถึงนักสะสมหน่อยให้กำลังอ่า
ฝาก นักสะสมเหรอก็ เอ่ออย่าใจร้อน ค่อยๆไปค่อยๆไป
Okay.
เสื้อมาเลือกเจ้าของนะครับ ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับสถานะการเงินด้วยความพร้อมสภาพคล่องเศรษฐกิจอย่างนี้นะอย่าอย่าไปอะไรกับมันมาก เอาแค่พอดีพอดีและถ้ามีแล้วรักษาให้ดี แล้วก็อีกเรื่องเดียวอีกเรื่องเดียวสุดท้ายแล้วฝากด้วยเวลาเก็บเสื้อนะอย่าอย่าอย่าไปพับมันนะก็หรือถ้าแขวนจะมันต้องแขวนราวเอ้ยแขวนแขวนแขวนราว ก็พยายามอย่างที่ฟังบอกอะเว้นพยายามมันมันมันดูหน่อยอย่าให้มันติดนานๆนะประมาณนั้นนะ
นี่พี่ฝากหรือพี่เล่าให้ฟังเนี่ย
ไม่รู้จะพูดไง
เอ้าแล้วก็นี่เสื้อที่พี่ประมูลได้เอาจะได้ต้องเสียค่าส่ง
อ๋อ อ๋อ โอเคโอเคดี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 
โอเคไปเก็บไว้เป็นกองญาติอันนี้ดาวตกสมาคม
นะโอเค ดาวตกสมาคม
พิพิธภัณฑ์พระตำหนักทับแก้ว
อ่าทับแก้วนครปฐมสวยดีสวยดีสวยดีอ่าโอเคประมาณนี้
โอเคยังไงผมก็ฝากติดตามนะฝากติดตามช่องเอ่อคนบ้าเสื้อบอลนะว่าวันนี้พวกเราสี่คน แต่ว่าอีกคนนึงอายเขินกล้อง
อ่ะ พยายามเข้า
นะ ขอลาไปก่อนนะสวัสดีครับ
<laughs> ครับผม สวัสดีครับบ๊ายบายครับ
เซ็งว่ะ ฟัง มึงเป็นไรอ่ะ จะไปหาซื้อเสื้อบอล ไม่รู้จะไปหาที่ไหน ทำไมไม่ไปกดติดตามช่องคนบ้าเสื้อบอลเรา เดี๋ยวนี้ใครๆเขาก็กดติดตามกันทั้งนั้นแหละ เพราะกดแล้วจะมีแต่เสื้อบอลสวยๆ และสาระดีๆ ให้ท่านรับชมนะครับ กดเลยต้องกดแล้ว กดเลย